สวัสดีค่ะ วันนี้ขอพาทุกคนมาชมรถยนต์ซีดานประหยัดน้ำมัน ที่กำลังมาแรงในกลุ่มคนรักความคุ้มค่า นี่คือ SUZUKI CIAZ หนึ่งจุดสอง GL CVT ปี สองพันยี่สิบสาม สีขาวคันนี้ค่ะ ได้ไมล์แท้ หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตร แต่งล้อแม็กให้เรียบร้อย รถคันนี้เป็นรถมือเดียวป้ายแดง เจ้าของเดิมดูแลดีมากค่ะ วิ่งน้อย ไมล์แท้ เช็คระยะศูนย์ตลอด ไม่มีชนหนัก หรือจมน้ำอย่างแน่นอน มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดสอง ลิตร ให้กำลังขับขี่ที่เพียงพอ เหมาะสำหรับใช้งานในเมือง แถมยังประหยัดน้ำมันมาก เฉลี่ยประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียวค่ะ เกียร์อัตโนมัติ CVT ทำให้การเปลี่ยนเกียร์ลื่นไหล ขับขี่นุ่มนวลไม่สะดุด พวงมาลัย power ไฟฟ้า น้ำหนักเบา หมุนง่าย เข้าโค้งมั่นใจสุดๆ ค่ะ ด้านในห้องโดยสารก็กว้างขวาง เบาะนั่งนุ่มสบาย มีระบบเบรก เอ บี เอส และกระจายแรงเบรก อี บี ดี เพิ่มความปลอดภัย พร้อมถุงลมนิรภัยคู่หน้า ช่วยปกป้องคุณและคนที่คุณรักในทุกการเดินทาง คันนี้เหมาะมากสำหรับใครที่กำลังมองหารถไว้ใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นนักเรียน นักศึกษา พนักงานออฟฟิศ หรือซื้อให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ ใช้ง่าย ขับง่าย ดูแลง่าย และประหยัดสุดๆ สนใจคันนี้รีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ น้ำฝน ศูนย์ แปด หก หนึ่ง สอง สาม